ค่ะน้องไอซ์แล้ววันนี้เราจะมาทำอาหารอะไรอะคะ
วันนี้ไอจะมาทำผัดเผ็ดไก่ห้าสหายค่ะผักห้าสหายของเรานะคะจะเริ่มที่แปลงผักสวนผักปันกันค่ะโดยที่เริ่มจากเออวันนี้เป็นต้นมะเขืออันนี้เป็นต้นหอมนะคะแล้วก็จะมีผักต่างๆเช่นมะระนะคะเป็นมะระจีนลูกโตมากเลยค่ะตอนนี้นะคะ
โดย นี่ค่ะนี่โห โตจริง โหลูกโตจริงอ่ะ
ค่ะและสมุนไพรที่ขาดไม่ได้ของเราก็คือจะมีพวกแบบเอ่อเครื่องต้มยำนะคะเช่นตะไคร้ข่าใบมะกรูดต่างๆนะคะรวมไปถึงใบแมงลักด้วยค่ะวันนี้ไก่ห้าสหายของเรานะคะกลิ่นหอมที่จะผัดขึ้นมานอกจากเครื่องต้มยำแล้วนะคะยังมีใบแมงลักด้วยนะคะพี่เล็ก
คะ
หาใบแมงลักกันค่ะ
อ๋อใบแมงลักเหรอคะ
และนอกจากนี้นะคะใบแมงลักของเราเราก็ยังมีสวนผักปันกันของเรายังมีต้นตะไคร้ด้วยนะคะอันนี้เป็นต้นตะไคร้เอ่ย
ที่เราถึงสอดออกๆเลย
ใช่ นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของเมนูของเราและก็เป็นส่วนหนึ่งของแปลงผักสวนผักปันรักกันนะคะ ตอนนี้นะคะตามไอซ์ไปที่ครัวได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ไปเก็บผักที่สวนผักปันกันเรียบร้อยแล้วนะคะและนี่ก็คือวัตถุดิบของเราที่เราเตรียมมาแล้วค่ะอย่างแรกนะคะเราจะมีข่าข่าหั่นนะคะตะไคร้หั่นแล้วก็หอมแดงหั่นนะคะต่อไปนะคะจะเป็นพริกแห้งพร้อมกับใบมะกรูดฉีกนะคะเมนูหลักสำคัญของเราก็คือมีไก่และก็วุ้นเส้นค่ะต่อไปนะคะเมื่อเราผัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราโปะด้วยใบแมงลักค่ะให้มีกลิ่นหอมอโรมาจากใบแมงลักไปเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเรามีเชฟใหญ่ของเราเองค่ะเชฟพี่เล็กค่ะ
วันนี้พี่เล็กจะทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เล็กนะคะจะมาทำไก่ผัดสหายใส่วุ้นเส้นให้เราทานนะคะ อย่างแรกนะคะใส่เครื่องแกงที่มันโขลกยากก่อนนะคะเช่นคือตะไคร้พี่เล็กใส่เลยค่ะ ตะไคร้นะคะแล้วก็ข่า จริงๆใส่ทีละน้อยแล้วค่อยๆโขลกทีละน้อยๆก็ได้นะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะให้ใส่เครื่องแกงอย่างอื่นลงไปได้เลยค่ะ อาจจะใส่ข่าลงไปเลยนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกนะคะถ้าเกิดบ้านไหนนะคะไม่อยากให้เผ็ดมากนะคะเอาเม็ดออกนะ
เมื่อโขลกเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ ความละเอียดก็จะลักษณะประมาณนี้เลยนำเครื่องแกงนะคะ ไปผัดกับกระทะโดยไม่ใช้น้ำมันนะคะ ให้หอม แล้วนำเนื้อไก่นะคะ ไปผัดกับเครื่องแกงนะคะคั่วให้หอมจนไก่สุกนะคะ หลังจากไก่สุกแล้วนะคะ เราปรุงรสชาติด้วยเกลือน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็พริกไทยนะคะ ในระหว่างปรุงรสทำรสชาติให้ค่อนข้างเข้มข้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะต้องใส่วุ้นเส้นลงไปผัดค่ะ วุ้นเส้นมันจะดูดน้ำไปนิดนึง แล้วรสชาติมันจะจืดลง พยายามเข้มนิดนึงนะคะ ปรุงรสตามใจชอบ เค็มนำหวานตามก็ได้นะคะ เมื่อเราปรุงรสตามใจชอบแล้วนะคะ เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยจ้ะ แล้วก็ผัดจนให้วุ้นเส้นสุกใสค่ะ เมื่อวุ้นเส้นสุกใสเรียบร้อยแล้ว ใส่ใบมะกรูดค่ะ ให้มีกลิ่นอโรมาของใบมะกรูดลงไป แล้วตามด้วยใบแมงลัก แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยใบแมงลักนิดหน่อยนะคะ เตรียมข้าวสวยมาได้เลยค่ะ กินคู่กันอื้อหือแซ่บหลาย